สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้หมู่จะพามาออกกำลังกายลดต้นขา เพื่อที่สิเฮ็ดให้ขาเฮาเรียวแล้วก็กระชับขึ้น โดยสิเป็นท่าง่ายๆ โดยที่เฮาบ่ต้องกระโดด ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับท่าที่หนึ่งค่ะ ท่าที่หนึ่งเฮาก็ยืนตรงค่ะ ยืนตรงแล้วเฮาก็เตะขาออกไปทางข้างเด้อค่ะ เฮาต้องทรงตัวให้อยู่ คันไผทรงตัวบ่อยู่ก็สามารถจับเก้าอี้ หรือว่าจับกำแพงได้เลยค่ะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ เฮ็ด 30 เทื่อเด้อค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ ก็สลับข้างเลยนะคะ 30 เทื่อ 30 เทื่อคือเก่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ เฮาก็จะพัก 10 วิเนาะค่ะ แล้วก็จะเฮ็ดท่าต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ท่าที่สองเนาะค่ะ ท่าที่สองจะเป็น เฮาจะเหยียดขาออกไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เตะขาเข้ามาทางในแบบนี้ค่ะ ท่านี้จะช่วยเฮ็ดให้ขาของเฮามีช่องว่างเพิ่มขึ้น ขาของเฮาก็จะบ่เบียดกันค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ขาเบียดกันค่ะ สามารถเฮ็ดตามไปเลยได้เลยเด้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมเกร็งหน้าท้องเด้อค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ กะสลับข้างคือเก่าเด้อค่ะ 30 เทื่อคือเก่าค่ะ อย่าลืมเกร็งกล้ามเนื้อไปนำเด้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ ท่าออกกำลังกายท่านี้นะคะ จะช่วยเฮ็ดให้เรามีช่องว่างตรงนี้ค่ะ แล้วกะขาเราก็จะบ่เบียด คันเฮ็ดได้ทุกๆมื้อ หมู่รับรองได้เลยค่ะว่าภายใน 15 มื้อต้องขาน้อยลงแน่นอนค่ะ ค่ะ สำหรับท่าที่ 3 นะคะ เราจะหันข้างแบบนี้ แล้วก็ยกเข่าขึ้นตั้งฉากแบบนี้ค่ะ แล้วก็เตะขาออกไปทางหน้าเด้อค่ะ ท่านี้จะช่วยในการลดหน้าขาเด้อค่ะ จะเป็นช่วยในการลดหน้าขาโดยตรงเลยค่ะ เฮ็ดกันเลยค่ะ 30 เทื่อคือเก่าเด้อค่ะ พยายามเกร็งตัวไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ แล้วก็สลับข้างกับ 30 เทื่อคือเก่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านเมื่อยบ่ค่ะ ตอนนี้หมู่เมื่อยมากเลยค่ะ <laughs> คันเฮ็ดได้ทุกมื้อนี้รับรองจ่อยแน่นอนค่ะ ค่ะ พบกับท่าที่สี่เลยค่ะ ค่ะ สำหรับท่าที่สี่นะคะ เฮาก็สิแยกขาออกพอประมาณค่ะ แล้วก็ย่อลง ย่อเข่าลงแบบนี้ค่ะ ท่านี้จะช่วยเฮ็ดให้ก้นเฮากระชับขึ้นนะคะ ไปเฮ็ดกันเลยค่ะ ท่านี้เฮาจะเฮ็ดแค่ 30 เทื่อพอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ โอ้ เหงื่อซิบเลยค่ะตอนนี้ <laughs> เมื่อยค่ะขนาดค่ะ ค่ะ พบกับท่าที่ห้าเลยเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับท่าที่ห้า ท่าสุดท้ายของเฮาเด้อค่ะ มุจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานค่ะ มุเว้าได้เลยว่าท่านี้ทุกคนต้องเคยเฮ็ดแน่นอน เพราะว่ามันเป็นท่าเบสิกเบสิกที่ทุกคนเคยเฮ็ดค่ะ ท่านี้เฮาจะเฮ็ดแค่ 30 เทื่อพอเด้อค่ะ ท่านี้จะช่วยในการลดหน้าท้องตรงนี้ แล้วก็ลดต้นขาทุกส่วนเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นอนลงราบกับพื้นเนาะค่ะ แล้วก็ยกขาขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 4 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ ครบกันไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นท่าออกกำลังกายท่าง่ายๆเนาะค่ะ ที่สิซ่อยลดต้นขาของเฮา เฮ็ดให้ขาของเฮาเรียวลง แล้วก็กระชับขึ้นค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคนใดที่สนใจสามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้หมู่ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อน มีโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า